สวัสดีครับถนัดเดิน IT ครับ วันนี้พามาชมราคามือถือรุ่นต่างๆ ที่ไม่ได้วางขายในศูนย์นะครับ ที่ขายตามร้านโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชมว่ามีราคาอย่างไรบ้างนะครับ รุ่นแรก Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท นี่ครับ ตัวเครื่องไม่ได้แกะให้ชมนะครับ เพราะว่ามาขออนุญาตทางร้านเขาแจ้งราคาเพื่อนๆ รุ่นต่อไปครับ ดีไซน์สวยมากเลยนะครับ Poco เอ็ม สี่ Pro แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ให้ความจุมาเยอะมากเลยครับ รุ่นต่อไปครับ Vivo ว าย ศูนย์ สอง เอส แรม สาม รอม สามสิบสอง ขาย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Vivo นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายในช็อปจะอัปเดตราคาและสเปคต่างๆ ให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับ คลิปนี้เราจะไม่ได้แจ้งสเปคเครื่องนะครับ จะแจ้งราคากับความจุของเครื่องนะครับ ว่าตอนนี้ขายกันราคาเท่าไหร่บ้าง รุ่นต่อไปครับ Vivo ว าย สอง หนึ่ง ที แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ ว าย สอง หนึ่ง ที ราคาตามร้านมือถือด้านนอกสามารถต่อรองกันได้นะครับ แล้วแต่คนซื้อและคนขายจะตกลงกันว่าจะลดได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ รุ่นต่อไปครับ Realme ซี สอง ห้า แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ขายอยู่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ Realme ซี สอง ห้า อยากจะแกะเครื่องมาให้ชมนะครับ แต่ว่าทางร้านเขาซีลอยู่นะครับ ไม่กล้าแกะ รุ่นต่อไปครับ Redmi สิบ เอ แรม สาม รอม หกสิบสี่ ราคาขาย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ ดีไซน์รอบๆกล่อง มีเครื่องตัวอย่างให้ชมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Realme แปด ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขาย แปดพันเก้าร้อย บาท นี่ Realme แปด ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันครับ Redmi เก้า ซี แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขาย สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลย Redmi เก้า ซี นี่ครับ ดีไซน์รอบๆ สีด้านหลัง เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Redmi สิบ ห้า จี แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ขาย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Redmi สิบ ห้า จี เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Poco ซี สี่สิบ แรม สาม รอม สามสิบสอง ขายอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันครับ Realme ห้า Pro นี่ครับ Realme ห้า Pro แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ยังมีวางขายอยู่นะครับ รุ่นต่อไปครับ Vivo วี สองห้า ห้า จี นี่ครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รอบๆกล่องเลยนะครับ ไม่สามารถแกะตัวจริงให้ดูได้นะครับ รุ่นต่อไปครับ Vivo ว าย เจ็ดสอง ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขาย เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะพามาอัปเดตรุ่นต่างๆ อีกหลายรุ่นเลยนะครับ รุ่นต่อไปครับ Vivo ว าย เจ็ดหก ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขาย เก้าพันเก้าร้อย บาท นี่ครับ Vivo ว าย เจ็ดหก ห้า จี รุ่นต่อไปครับ Oppo Reno หก แซด ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาท Reno เจ็ด Reno แปด มีวางขายแล้วนะครับ รุ่นนี้ Reno หก แซด ห้า จี ยังมีวางขายอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันครับ Realme ห้า แรม สาม รอม หกสิบสี่ ขาย สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับ Realme ห้า ทุกรุ่นที่วางขายตามร้านข้างนอกสามารถต่อรองกันได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับของ Samsung เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะไปอัปเดตที่ Samsung Brand Shop ให้ชมกันนะครับ นี่ครับเป็นดีไซน์ของรุ่น Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส แรม สี่ ROM หกสิบสี่ ขายอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอ สองสอง ห้า จี แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวจะมาอัปเดตราคามือถือให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ